เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจเลยที่วิตามินดีต่ำสามารถสะท้อนพฤติกรรมใช้ชีวิตผิดได้ คุณเคยคิดว่าการเสริมวิตามินดีเป็นเรื่องที่ดีและเป็นการดูแลสุขภาพตัวเองอย่างถูกต้องหรือไม่ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องนี้อย่างละเอียดและเปิดเผยความจริงที่อาจทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่ เริ่มต้นด้วยวิตามินดีเป็นเรื่องสำคัญมากในสุขภาพของเรา เพราะมันเป็นส่วนสำคัญในการสร้างกระดูกและช่วยให้ร่างกายทำงานอย่างสม่ำเสมอ แต่ที่น่าสนใจคือการเสริมวิตามินดีไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลสุขภาพตัวเอง ในอดีตมีการเชื่อว่าวิตามินดีต่ำจะเป็นสาเหตุของโรคต่างๆ เช่นมะเร็งหัวใจและเส้นเลือดตีบหรือเบาหวาน แต่ว่ามีการศึกษาที่พิสูจน์ได้ว่าการเสริมวิตามินดีไม่ได้มีประโยชน์เหมือนเดิมที่คิด หน่วยงานที่รับผิดชอบในการประเมินการใช้ยาต่างๆของสหรัฐได้ประกาศว่าไม่ควรเจาะระดับวิตามินดีเพื่อเสริมหรือเติมเพื่อหวังปราศจากโรค ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและทำให้เราเปลี่ยนแปลงความคิดเกี่ยวกับวิตามินดี แต่ถ้าวิตามินดีต่ำไม่ใช่สาเหตุของโรคแล้วมันเป็นอะไร จริงๆ แล้ววิตามินดีต่ำเป็นเพียงตัวสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราเท่านั้น ถ้าคุณมีการทานอาหารสุขภาพที่มีประโยชน์และมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอคุณจะไม่ต้องกังวลกับวิตามินดีต่ำแล้ว การเจาะเลือดเพื่อตรวจวิตามินดีต่ำก็เป็นเรื่องที่ไม่จำเป็นถ้าคุณมีการทานอาหารที่มีวิตามินดีและมีการออกกำลังกายตามปกติคุณจะไม่ต้องกังวลกับวิตามินดีต่ำและไม่ต้องเสริมวิตามินดีเพิ่มเติม แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีวิตามินดีต่ำมันเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญให้คุณปรับปรุงการใช้ชีวิตอาหารการกินและการออกกำลังกายของคุณ คุณสามารถเลือกทานอาหารที่มีวิตามินดีสูงเช่นปลาที่มีไขมันสูงหรือเห็ดที่เพาะเลี้ยงโดยการฉายรังสี UV ซึ่งจะช่วยให้คุณได้รับวิตามินดีอย่างเพียงพอ และนี่คือเรื่องที่น่าสนใจมาก การเสริมวิตามินดีไม่ได้ช่วยลดความเสี่ยงหรือป้องกันโรคใดๆทั้งนี้ มีการศึกษาที่พิสูจน์ได้ว่าการเสริมวิตามินดีไม่มีประโยชน์ในการป้องกันโรคหัวใจโรคมะเร็งหรือเบาหวาน แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุมากกว่า 70 หรือมีความเสี่ยงในการเป็นเบาหวานการเสริมวิตามินดีอาจจะมีผลบางส่วนในการลดความเสี่ยงหรือช่วยลดอาการบางอย่างได้ แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่แน่นอนและมีประสิทธิภาพสูง สุดท้ายแล้ววิตามินดีเป็นสิ่งที่ดีและจำเป็นในร่างกายของเรา แต่การเสริมวิตามินดีไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดสำหรับการดูแลสุขภาพตัวเอง คุณสามารถปรับปรุงการใช้ชีวิตของคุณโดยเลือกทานอาหารที่มีวิตามินดีและมีการออกกำลังกายตามปกติได้ คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นว่าการเสริมวิตามินดีเป็นวิธีที่ดีหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรอีกไหมที่คุณอยากจะแบ่งปัน มาพูดคุยกันในกลางคนเลย